คือตอนเนี้ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยมันเป็นเคยตั้งกับพี่เป้ว่าแบบว่าเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยไปไหนกันหมดครับเนี่ยอะไรแบบนี้เคยตั้งกับพี่เป้ไว้แบบว่ามันค่อนข้างแบบหายไปแล้วที่เราบอกแฟนคลับว่าแบบ เอ้ยเดี๋ยวเราจะแบบว่ากลับมาแบบทุกสิ้นเดือนอะไรโกหกทุกคน มันไม่มีแล้วเนี่ย มันแบบ ทุกคนมันเป็นฟีลเหมือนแบบว่า สมัยแบบว่าวัยรุ่นที่แบบว่าเราแบบ เราจะไม่ทิ้งกัน แบบเราต้องไปขึ้นม.1 แบบว่าเราจะติดต่อกันนะเราแบบว่าเราคิดถึงเธอนะเราเขียนเฟซบุ๊กให้เธออะไรอย่างงี้ แต่พอขึ้นม.1 ปุ๊บแยก มีชีวิตใหม่ ถามไปว่ามาไลฟ์ไหมมาไลฟ์ไหม เงียบหาย แบบ feel แบบว่า เราเล่นโทรศัพท์อยู่เงี้ยพอเพื่อนไลน์มาโยนทิ้งเข้าป่าอะไรอย่างงี้เลยนะ คืออย่า หาดูดีกว่าทุกคนมันไม่มีให้ดูแล้วตอนเนี้ย คือแก๊งมันแบบ มันไปแล้ว <laughs> มันหาไม่เจอแล้วทุกคนตอนนี้ คือถ้ามาปุ๊บทุกคนต้องรีบเข้ามาบอกแค่นี้เลยนะคะ 2-3 แสนคนต้องรีบเข้ามาดูแก๊งเราเพราะว่าแบบ เราอาจจะมาจับมือแล้วก็ มา เข้าแก๊งกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้แก๊งเราแบบหายไปแล้วค่ะ พี่จี้เช็ดน้ำตาพี่จี้ไม่ได้ร้องไห้หนูพี่จี้ไม่ได้ร้องไห้